อันนี้ห้องน้ำ อ๋อมันทะลุถึงกันนะ เราต้องได้มาทำคอนเทนต์ตรงนี้แล้วล่ะพี่แคท ตอนกลับมาก่อนเดี๋ยวเรามาทำคอนเทนต์อ่างกัน ถ่ายรูป อืม
ไม่อยากไปออกข้างนอกแล้วอยากแค่ถ่ายรูปอยู่ในห้อง แล้วก็แบบภายในโรงแรมมันก็มินิมอลอยู่นะ
อ่า แสดงว่าข้างนอกอุ้ยเปิดไงวะ